Lexus RZ 450e รถยนต์ไฟฟ้า 100% คันแรกบนพื้นฐาน E-TNGA 312 แรงม้า วิ่งไกลกว่า 400 กิโลเมตร Tech Life วันนี้ พาไปยลโฉม Lexus RZ 450e SUV ขุมพลังไฟฟ้า 100%สร้างบนพื้นฐาน E-TNGA หรือแพลตฟอร์ม วิ่งไกลกว่า 400 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง เตรียมพร้อมวางจำหน่ายทั่วโลก Lexus ได้ทำการออกแบบรถไฟฟ้าใหม่ ครั้งแรกกับการออกแบบโดยสร้างบนพื้นฐาน E-TNGA หรือแพลตฟอร์ม ที่สร้างมาเพื่อรถ BEV โดยเฉพาะของ Toyota และ Lexus ทั้งการติดตั้งแบตเตอรี่ที่ศูนย์ถ่วงต่ำ พร้อมเพิ่มความยาวฐานล้อ เพิ่มพื้นที่ห้องโดยสารมากกว่ารถยนต์เครื่องยนต์สันดาปภายในขนาดเดียวกัน และยังเสริมความแข็งแรงของตัวถังด้วย V-shaped brace เพื่อสมรรถนะการขับขี่ที่ดี รถไฟฟ้า Lexus RZ 450e ดีไซน์ภาพรวมอาจดูคล้าย Toyota bZ4X แต่หรูหรากว่าไม่น้อย ตัวถังมีเส้นสายที่ชัดเจน กระจังหน้าแบบทึบ กันชนหน้า Spindle Body ไฟหน้า LED พร้อม DRL ทรงเอกลักษณ์ของค่าย ซุ้มล้อดำครอบด้วยพลาสติกดำขนาดใหญ่ ตัวรถทรงท้ายลาดแบบคูป ด้านท้ายโลโก้ Lexus ขนาดใหญ่ ไฟท้าย LED Light Bar แนวยาวเชื่อมต่อกัน ห้องโดยสารออกแบบภายใต้แนวคิดทัศนะที่มีความแตกต่างจาก Toyota bZ4X ชัดเจน ตำแหน่งท่านั่งของผู้ขับขี่ที่สามารถควบคุมทุกอย่าง หน้าจอ ปุ่มควบคุมต่างๆ ที่ใช้งานได้ง่าย และไม่ต้องละสายตาออกจากถนน และสิ่งสำคัญครั้งแรกกับพวงมาลัยแบบ One Motion Grip ที่มีลักษณะเป็นครึ่งวงกลม คล้ายกับที่พบในห้องนักบินมาใช้เป็นครั้งแรก ซึ่งมีองศาการหมุนจากซ้ายสุดไปขวาสุดเพียง 150 องศา จึงไม่จำเป็นต้องหมุนให้ครบรอบ เหมือนกับพวงมาลัยทั่วไป ซันรูฟแบบพาโนรามาที่หรี่แสงได้เอง ซึ่งช่วยประหยัดพลังงาน ระบบความปลอดภัยมีการติดตั้ง Lexus Safety System Plus Generation ที่ 3 ซึ่งปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพ ในการตรวจจับความเสี่ยงอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้น รวมถึงระบบ Proactive Driving Assist with Steering Assist ที่ใช้กล้องด้านหน้าในการตรวจจับโค้ง เพื่อควบคุมองศาพวงมาลัยได้อย่างเหมาะสม รวมถึงระบบประตู e-latch ทำงานคู่กับระบบ Safe Exit Assist ซึ่งสามารถป้องกันการเปิดประตูจากภายใน หากพบว่ามีพาหนะหรือผู้ใช้จักรยานกำลังเคลื่อนที่ผ่านในระยะประชิด ซึ่งจะช่วยลดโอกาสเกิดอุบัติเหตุจากการเปิดประตูลงได้ถึง 95%ระบบเตือนการชนอัตโนมัติ Pre-Collision System ระบบช่วยดึงรถกลับเข้าในเลน Lane Departure Alert ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Lane Tracing Assist ระบบตรวจจับปฏิกิริยาของผู้ขับขี่ Pre-Crash Safety ระบบช่วยเคลื่อนตัวท่ามกลางสภาพจราจรหนาแน่น Advanced Drive Traffic Jam Support ครั้งแรกของ Lexus ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Radar Cruise Control with Full Speed Follow Function ระบบตรวจจับความผิดปกติของการขับขี่ Abnormal Driver Response System ระบบช่วยจอดอัจฉริยะ Advanced Park with Remote Function Lexus RZ 450e มีระบบ Infotainment Lexus Link ทำงานผ่านหน้าจอขนาดใหญ่ 14 นิ้ว ด้วยระบบนำทางแบบคลาวด์ซึ่งสามารถแสดงข้อมูลสภาพการจราจรแบบเรียลไทม์และอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนเส้นทาง และยังสามารถเริ่มต้นสั่งการด้วยเสียงพูดว่า Hey Lexus รวมถึงรองรับระบบ Apple CarPlay Android Auto และระบบอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน OTA ขุมกำลัง Lexus RZ 450e มากับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่เป็นมาตรฐาน กำลังสูงสุด 150 กิโลวัตต์สำหรับขับเคลื่อนล้อคู่หน้า และ 80 กิโลวัตต์สำหรับล้อคู่หลัง รวมกำลัง 312 แรงม้า แรงบิด 435 นิวตันเมตร มีระบบควบคุมการขับเคลื่อน 4 ล้อ Direct 4 แบบใหม่ของ Lexus ที่เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ สามารถเปลี่ยนการกระจายแรงบิดเป็น e-axles ด้านหน้าและด้านหลังได้ สามารถเร่งความเร็วจาก 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน 5.6 วินาที อ้างอิงตามสเปคยุโรป และทำความเร็วสูงสุดได้ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ติดตั้งแบตเตอรี่ขนาด 71.4 กิโลวัตต์ชั่วโมง แบบลิเธียมไอออน สามารถทำระยะทางได้ไม่ต่ำกว่า 400 กิโลเมตร ต่อการชาร์จแต่ละครั้ง ภายใต้มาตรฐานการทดสอบ WLTP ของยุโรป ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe แล้วมาอัปเดตข่าวนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆ ไปพร้อมๆกันกับ Tech Life เชื่อมต่อชีวิตตามติดเทรนด์เทคโนโลยี